สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนคุยข่าวสุดสัปดาห์ครับ วันนี้พบกับเราสองคนก็นำเรื่องราวดีๆ มาฝากคุณผู้ชมเช่นเคย ก็ผ่านไปแล้วนะสำหรับการประชุมครม.
ครับ
นัดแรกอย่างเป็นทางการนะครับ ซึ่งก็มีหลากหลายนโยบายออกมา ก็มีทั้งหลายนโยบายที่คนตั้งตารอกัน
อืม ครับ
และบางนโยบายที่ หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันนะครับ
ใช่แล้ว
เอาเรื่องแรกก่อนนะครับ ถือว่าเป็นข่าวดี เพราะว่าหลายคนบอกว่าค่าไฟแพงเหลือเกินนะครับ
ครับ
แต่ว่าอันนี้ครม.เคาะแล้วนะครับ ลดค่าไฟเหลือ 4 บาท 10 สตางค์นะครับ
อืม
นอกจากนั้นยังลดน้ำมันดีเซลด้วยนะครับ
ครับ
ให้ต่ำกว่า 30 บาทต่อลิตรครับ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ ท่านก็กล่าวภายหลังจากการประชุมครม.เดินมาแบบอารมณ์ดีเลยนะ
อืม
ทักทายนักข่าวด้วย ท่านก็บอกว่าตอนนี้ครม.ก็ได้มีมติเคาะแล้วนะครับ ลดค่าไฟฟ้าจากเดิมเนี่ย 4 บาท 45 สตางค์เหลือ 4 บาท 10 สตางค์ต่อกิโลวัตต์ต่อชั่วโมงนะครับ ซึ่งก็เป็นจำนวนที่เยอะกว่าที่เขาคาดการณ์กันไว้
ครับ
คือเดิมทีเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเลข 4 บาท 10 สตางค์นะครับคุณผู้ชม มันเป็นตัวเลข 4 บาท 45 สตางค์เขาพยายามพูดคุยกันแล้วในวงใน
ครับ
แต่ทำเท่าไหร่มันก็กดไม่ลงสักทีด้วยเหตุผลต่างๆ ด้านโครงสร้างพลังงานก็แล้วก็เรื่องของการที่กฟผ.หรือว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเนี่ยได้มีการไปกู้เงินมาเพื่อแบกรับค่า FT นะครับ แล้วก็ทางรัฐบาลบอกว่าเดี๋ยวจะชำระคืนให้ 7 งวด
อืม
ซึ่งทำให้ไม่สามารถปรับลดลงมาเหลือ 4 บาท 10 สตางค์ได้นะครับ
ครับ
ตอนนี้เขาปรับแล้วนะครับ ซึ่งก็จะเริ่มในรอบบิลของเดือนกันยายนนี้เป็นต้นไปนะครับ ก็รอลุ้นกัน
อืม
สำหรับเรื่องของค่าไฟนะครับ
ค่าไฟ ครับ
เช่นเดียวกับราคาน้ำมันดีเซลครับ ลดให้ราคาต่ำกว่า 30 บาทต่อลิตร อันนี้จะเริ่มได้ก็ 20 กันยายนเป็นต้นไปนะครับ แล้วส่วนของน้ำมันเบนซินล่ะนะบางคนเนี่ยไม่ได้ขับรถเติมดีเซล
อืม ครับ
ขับเบนซิน ถามว่าอ้าวแล้วอย่างนี้เบนซิน
อืม
มีส่วนลดกับเขาด้วยไหม
ครับ
เบนซินมีสิทธิ์ไหมคะนะ
หลายคนรอคอยนะ
รอคอยอยู่นะครับ
<laughs>
ซึ่งทางท่านรัฐมนตรีพลังงานนะครับ ก็บอกว่า มีเหมือนกันนะครับ แต่ยังไงต้องขอไปพูดคุยกันในรายละเอียดก่อน เบื้องต้นเนี่ยมีการคุมค่าการตลาดสำหรับเบนซินนะ
ครับ
ไม่เกิน 2 บาท
อืม
นะครับ ซึ่งเขาก็จะเร่งช่วยเหลือในกลุ่มของ วินมอเตอร์ไซค์แล้วก็คนขับแท็กซี่ก่อนนะครับ ส่วนประชาชนทั่วไปเนี่ยรอติดตามกันอีกครั้งสำหรับเบนซิน อันนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับค่าไฟฟ้าและก็น้ำมันดีเซลก่อนครับ
ครับ อืม ครับเดี๋ยวไปดูเรื่องต่อไปกันบ้างครับข่าวนี้ครับเป็นต่อเนื่องเลยนะจากครม.ที่ผ่านมาการประชุมครม.ที่ผ่านมาเพราะว่า
นี่ถือเป็นอีกประเด็นนะที่หลายคนตั้งตารอกันเพราะว่าเป็นหนึ่งในนโยบายการหาเสียงของพรรคเพื่อไทยด้วย
ใช่ ครับ ใช่แล้วครับเรื่องนี้ครับครม.เนี่ยเห็นชอบให้นายภูมิธรรมเวชยชัยครับได้รับผิดชอบแต่งตั้งคณะกรรมการศึกษาแนวทางการทำประชามติครับโดยให้ยึดตามแนวทางของศาลรัฐธรรมนูญเป็นสำคัญครับ โดยทางด้านของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้กล่าวว่าการแก้ไขปัญหาความเห็นต่างของรัฐธรรมนูญในปี 2560 นะครับทางครม.ครับก็เห็นชอบให้นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ครับเป็นผู้รับผิดชอบในการแต่งตั้งคณะกรรมการศึกษาแนวทางการทำประชามติครับโดยให้ยึดตามแนวทางของศาลรัฐธรรมนูญเป็นสำคัญโดยจะใช้เวทีของรัฐสภาครับในการหารือรูปแบบแนวทางในการแก้ไขรัฐธรรมนูญและการทำประชามติด้วยครับเพื่อเป็นการให้ประชาชนทุกภาคส่วนนะครับได้ร่วมกันออกแบบกฎกติกาที่เป็นประชาธิปไตยร่วมกันครับ
ก็ถือเป็นเรื่องสำคัญนะครับเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ต้องฟังความเห็นของทุกฝ่าย
อืม ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็เป็นความรับผิดชอบของท่านรองภูมิธรรมแล้ว
อืม
นะครับทั้งหมดทั้งมวลต้อง เกิดความสามัคคีไม่แตกแยกในประเทศนะครับ
ครับ ใช่แล้ว
เรื่องต่อไปนะครับเป็นเรื่องที่พูดคุยกันอย่างมากเลยนะครับในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องการจ่ายเงินเดือนข้าราชการ
ครับ อืม
ซึ่งเดิมเป็นการจ่าย1งวด
ครับ
1เดือนรับ1งวดแต่ว่าก็มีนโยบายออกมาว่า จะมีการแบ่งจ่าย2งวดนะครับแล้วก็จะมีผลบังคับใช้ในวันที่1มกราคม 2567ปีหน้าเลยนะครับ
ครับ ครับ
เรื่องนี้นะครับทางท่านเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้กล่าวภายหลังการประชุมครม.ว่า จะมีการจ่ายเงินเดือนข้าราชการ จากเดือนละ1รอบเป็นเดือนละ2รอบนะครับซึ่งแน่นอนว่าในการปรับการจ่ายเงินเดือนแบบนี้ จะส่งผลหลายอย่าง
อืม
โดยเฉพาะยิ่งหน่วยงานที่รับผิดชอบอย่างกรมบัญชีกลาง ซึ่งเขาเป็นคนรับผิดชอบในการจ่ายเงินเดือนให้กับข้าราชการนะครับหรือว่าพนักงานราชการลูกจ้างที่อยู่ในระบบราชการเนี่ยกรมบัญชีกลางจะเป็นคนดำเนินการเพราะฉะนั้นการจ่ายจาก1เดือนจาก1งวดเป็น2 งวดเนี่ยต้องปรับระบบใหม่ทั้งหมด
ครับ อืม
นะครับซึ่งแน่นอนว่าก็มีทั้งผู้ที่เห็นด้วย
และไม่เห็นด้วยครับ
และไม่เห็นด้วย นะครับ ทางท่านนายกก็บอกว่าเอาล่ะในเมื่อเป็นอย่างเงี้ยคือจุดประสงค์จริงๆอ่ะเขาอยากจะเรียกว่าเป็นการ ทำให้เกิดสภาพคล่องในการใช้เงินสดนะครับก็คือบางคนบอกว่าโหกว่าจะต้องจ่ายหนี้สินอะไรต่างๆค่ารถค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟต้องไปรอถึงสิ้นเดือน
ครับ อืม ครับ
ขอก่อนได้ไหมครึ่งหนึ่งตอนกลางเดือน
อืม เอาไปหมุนก่อน
อ่ะ เอาหมุนก่อนจ่ายหนี้สินไปก่อน
อืม ครับ
ทางรัฐบาลก็ฟังกลุ่มนี้แต่ในเมื่อมีกลุ่มบอกว่าถ้าเกิดอย่างนั้นมันจะมีผลในเรื่องดอกเบี้ยไหมหรือว่าการบริหารจัดการเงินในรอบเดือนไหม
อืม
ท่านก็เลยบอกโอเคเอาล่ะถ้าอย่างนั้น มีความเห็นเป็น2ฝ่ายงั้นให้2แนวทางเลย
โอ้
ให้ข้าราชการไปเลือกเองเลยนะครับถ้าท่านสะดวกที่จะรับงวดเดียว
ครับ
ท่านก็รับไปงวดเดียวเหมือนเดิมอย่างที่เคยรับมาแต่ถ้าเกิดว่าท่านมองว่าอยากรับ2งวดนะครับก็คือรับวันที่15ของเดือนแล้วก็
ครับ ครับสิ้นเดือน
รับวันที่30 ท่านก็สามารถรับได้ท่านก็ไปชี้แจงได้ว่าต้องการมีความประสงค์อย่างนี้นะครับก็แจ้งได้ที่
อ่า อืม
กรมบัญชีกลางกระทรวงการคลัง
ครับ
นี่ก็เป็นเรื่องของการจ่ายเงินเดือนราชการครับ
ครับแล้วเรื่องนี้นะเห็นว่าเมื่อวาน ขึ้นเป็นเทรนด์หนึ่งเลย
ขึ้นเทรนด์ Twitter เลย
ใช่
แสดงว่าหลายคนสนใจเกี่ยวกับเรื่องของเงินเดือน
ครับ ใช่แล้วครับ
แน่นอนละปากท้องของพวกเรา <laughs> นะครับ
<laughs> ครับเดี๋ยวไปดูข่าวต่อไปกันบ้างนะครับเรื่องนี้ครับทางท่านนายกรัฐมนตรีครับได้มีการสั่งการให้มท.1ได้ตั้งทีมกวาดล้างผู้มีอิทธิพลส่วยและยาเสพติดในพื้นที่ต่างๆนะครับและก็จะต้องมีการประเมินผลในพื้นที่ด้วยนะครับถ้าหากว่าจังหวัดไหนเนี่ยทำไม่ได้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก็ลั่นเลยนะครับว่าผู้ว่าราชการจังหวัดผู้บังคับการตำรวจกอรมนในจังหวัดนะครับก็จะต้องเป็นผู้รับผิดชอบนั่นเองครับเมื่อวันที่ 13 กันยายนที่ผ่านมานะครับทางด้านของนายสัตวแพทย์ชัยวัชรงค์นะครับโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับก็ได้กล่าวว่านายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีครับได้มอบหมายให้นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับได้ตั้งทีมงานกวาดล้างผู้มีอิทธิพลทั้งเรื่องของส่วยด้วยเรื่องของการซื้อตำแหน่งนะครับแล้วก็ถือให้ปัญหาเหล่านี้ครับเป็น KPI นะครับก็คือตัวชี้วัดในการทำงานนั่นเองครับซึ่ง KPI เหล่านี้นะครับเขาก็จะ ให้เป็น KPI ของผู้ว่าราชการจังหวัดผู้บังคับการตำรวจในจังหวัดนั้นๆรวมไปถึงกอรมนในจังหวัดด้วยครับแล้วก็ต้องมีการบูรณาการแก้ไขปัญหาเรื่องของผู้ที่มีอิทธิพลในพื้นที่รวมถึงยาเสพติดได้อย่างราบคาบแล้วก็รวดเร็วด้วยครับซึ่งถ้าหากว่าไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้นะครับบุคคลดังกล่าวที่ผมแจ้งไปนะ3ตำแหน่งเนี่ยก็จะต้องรับผิดชอบครับ
มีผู้ว่าราชการนะแล้วก็ผู้บังคับการจังหวัดนะแล้วก็กอรมน
ครับ ครับ กอรมนใช่แล้ว
นี่ต้องรับผิดชอบร่วมกันเลยนะถ้าเกิดมีปัญหาเกี่ยวกับผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
ครับ ครับ
นะครับคือต้องบอกว่าทุกวงการนั่นแหละนะก็มีทั้ง
อืม
ดีและไม่ดี
ครับ
กำนันผู้ใหญ่บ้านทั่วประเทศนะครับเอากำนันเนี่ยตัวเลขกลมๆถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ 7,067 คน
โอ้เยอะมาก
ถ้าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยประมาณ 67,000 กว่าคน
ครับ
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของมหาดไทย
ครับ
นะครับจริงๆแล้วเนี่ยบทบาทหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับก็ช่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะ
อืม
แล้วก็ ดูแลความสงบเรียบร้อยนะครับแก้ปัญหาให้ชาวบ้านในพื้นที่นะครับต้องบอกว่าที่ทำดีเนี่ย มีไม่น้อยนะอันนี้ต้องชื่นชมแต่ที่ไม่ดีเนี่ยคือทางกรมการปกครองเขาก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลยนะครับแล้วก็ต้องการที่จะให้เกิดความสุขนะครับทั่วถึงกันทั้งทุกพื้นที่
อืม ครับ ครับ ครับ
ก็ต้องดูแลกันนะครับนี่เอาเป็นกำหนดในตัวชี้วัดเลยนะ
อืมแต่ว่าใช่แต่ก็เน้นย้ำด้วยนะครับว่า
ใน KPI เลย
อย่างที่พี่เก่งบอกนะว่า กำนันผู้ใหญ่บ้านหรือข้าราชการอะไรก็แล้วแต่นะ
อืม ครับ
มันก็จะมีทั้งสองแบบมีทั้งดีและไม่ดีแต่ที่ไม่ดีเนี่ยส่วนน้อยนะ
ใช่ ใช่ ใช่นะครับ
เพราะส่วนใหญ่ก็คือดูแลประชาชนกันอย่างทั่วถึงอยู่แล้วแหละ
ครับที่ดีก็ชื่นชมนะครับเรื่องต่อไปนะครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนเฝ้ารอเป็นเรื่องเงินดิจิทัลวอลเล็ต
ครับ
10,000 บาท
อืม ครับ
นะครับเรื่องนี้นะครับทางรัฐบาลได้มอบหมายกระทรวงการคลังให้มีการทบทวนศึกษารายละเอียด นะครับเกี่ยวกับเงื่อนไขการเติมเงิน ดิจิทัล 10,000 บาทผ่านทางดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยให้ได้ข้อสรุปชัดเจนโดยเร็วที่สุดนะครับเรื่องนี้นะครับทางท่านโฆษกรัฐบาลนายชัยวัชรงค์ก็บอกว่าทางท่านนายกเนี่ยได้สั่งการมอบหมายให้ท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับรับผิดชอบการกำหนดเงื่อนไขแนวทางและรายละเอียดการดำเนินโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเพื่อแจกเงินให้กับประชาชนคนที่มีสิทธิ์ก็ 16 ปีขึ้นไปนะแล้วก็ได้คนละ
ครับ
10,000 บาท จำนวนทั้งสิ้นเนี่ยนะครับที่จะได้รับสิทธิ์เนี่ยประมาณ 56 ล้านคน
ครับ
ใช้เงินงบประมาณราว 560,000 ล้านบาทนะครับก็ให้นำข้อเสนอข้อทักท้วงข้อท้วงติงต่างๆ จากที่ประชุมที่ทางรัฐบาลได้มีการแถลงนโยบายที่รัฐสภามาประกอบการพิจารณาศึกษารายละเอียดนะครับแล้วก็มอบหมายให้ทางกระทรวงการคลังเป็นเจ้าภาพหลักในการกำหนดเงื่อนไขให้ได้ข้อสรุปโดยเร็วที่สุดแล้วก็จะมีการนำข้อสรุปนี้นะครับนำเสนอในที่ประชุมครม.วันที่ 19 กันยายนนะครับเนื่องจากประชาชนเนี่ยรอความชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของเงินดิจิทัลวอลเล็ตเป็นจำนวนมากครับ
เรื่องนี้คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ
เรียกว่ามีสิทธินะเพราะว่าเป็นจุดประสงค์หลักที่ทางรัฐบาลต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจ
อ่า ครับ
นะแต่ว่าต้องอายุ 16 ปีขึ้นไป
อืม
ส่วนพื้นที่ในการใช้จ่ายที่อยู่ในรัศมี 4 กิโลเมตรเนี่ย
ครับ
อันนี้เดี๋ยวเขาต้องไปดูอีกทีหนึ่งว่าจะทำยังไงให้เกิดประโยชน์มากที่สุด
ครับเพราะว่าประเด็นเนี้ยนะครับเป็นประเด็นที่ทุกคนพูดถึงกันมากที่สุดเลย
อ่า
ว่ามันเป็นข้อจำกัดหรือเปล่าหรืออะไรแต่ยังไงก็เดี๋ยวต้องรอความชัดเจนอีกทีหนึ่ง
ใช่ ครับ
ครับเดี๋ยวไปดูเรื่องต่อไปกันนะครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของระบบเศรษฐกิจที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวครับเนื่องจากว่าทางครม.ครับก็ได้อนุมัติวีซ่าฟรีชั่วคราวครับในการเดินทางเข้าประเทศไทยของประเทศจีนและคาซัคสถานครับซึ่งคาซัคสถานนี้นะครับก็จะเป็นประเทศในทวีปยุโรปที่มีภาวะฤดูหนาวที่รุนแรงครับซึ่งถ้าหากว่าดูจากสถิติแล้วนะครับก็พบว่า2ประเทศนี้นะครับก็คือประเทศจีนและคาซัคสถานเนี่ยเป็นประเทศที่ ผู้คนเนี่ยอยากเข้ามาเที่ยวที่ประเทศไทยมากที่สุดนะครับ โดยวีซ่าฟรีนี้นะครับก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 25 กันยายนนี้ครับ ยาวจนไปถึงวันที่ 29 กุมภาพันธ์ปี 67 ก็คือปีหน้าเลยครับ เป็นการยกเว้นวีซ่าชั่วคราวนะครับ หลังจากที่ได้มีการพูดคุยกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของททท.เอง หรือว่าจะเป็นฝ่ายของความมั่นคง หรือจะเป็นทางด้านของท่าอากาศยานนะครับเพื่อที่จะให้แน่ใจว่าทุกภาคส่วนเหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะมีความพร้อมที่จะรองรับนักท่องเที่ยวครับจาก 2 ประเทศ ซึ่งการอำนวยความสะดวกในการเดินทางนะครับ ก็จะควบคู่กันไปกับมาตรการในการดูแลและอำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวนะครับ รวมไปถึงนะครับก็เพื่อเป็นการยกระดับของภาพลักษณ์และสร้างความเชื่อมั่นและเป็นการเดินหน้ากระตุ้นการท่องเที่ยวไทยในตลาดจีน รวมไปถึงนะครับก็ยังเป็นการขยายสู่ตลาดศักยภาพสูงในอนาคตอีกด้วยครับ
ครับก็ถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวจีนแล้วก็ชาวคาซัคสถาน
ครับ ใช่แล้วครับ
คือจีนเนี่ยจริงๆอ่ะลูกค้าหลักของเราอยู่แล้วนะครับรายได้หลักจาก
อืม
GDP เนี่ยของไทยนะก็มาจากการท่องเที่ยว ส่วนชาวคาซัคสถานเนี่ยที่ผมไปดูนะเขาบอกว่าเขาชื่นชอบเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ครับ
มวยไทยเนี่ยเขาชอบมาก
อืม
ชอบมากเลยนะครับแล้วก็ช่วงเนี้ยคือทางนู้นนะเขาหนาว เขาก็เลยอยากจะมาเที่ยวทางไทย
ครับ
นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ตม.ทุกท่านนะครับแล้วก็เรื่องของโควิดจริงๆก็ยังไม่ได้จางหายไปไหน
ครับ อืม
ก็คงจะต้องมีมาตรการในการควบคุมป้องกันกันต่อไป
ครับ
นะครับ อ่ะต่อไปครับ เรื่องของทางท่านนายกเศรษฐามั่งอันนี้ก็เรียกว่าต้อง รับฟังนะครับคำแนะนำจากข้าราชการรุ่นพี่
ครับ
อย่างท่านอดีตนายกชวนหลีกภัยนะครับท่านก็บอกว่าต้องการแก้ปัญหาประเทศนะครับแม้ว่าคือที่ผ่านมาเนี่ยทางเพื่อไทยเนี่ยเขาไม่ได้ทางสสภาคใต้ไง
ครับ
แต่รัฐบาลนะครับเป็นรัฐบาลของคนไทยทุกคน จะเห็นได้ว่าจากการลงพื้นที่ ของทางรัฐบาลนายกเศรษฐาเนี่ย ไปที่ภูเก็ตก่อนเลย แต่ภูเก็ตไม่มีสสของเพื่อไทยนะ
ครับ
แต่ว่าท่านเลือกที่จะไปที่นั่นท่านบอกว่าก็เพราะว่าทางรัฐบาลต้องการที่จะเป็นรัฐบาลของคนไทยทุกคนนะครับ ให้เท่าเทียมนะครับไม่มีการเลือกปฏิบัติ
อืม
ทางท่านเศรษฐาทวีสินนะครับนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านก็บอกว่าในที่ประชุมรัฐสภาเนี่ยได้มีการกล่าวน้อมรับนะครับคำแนะนำจากท่านอดีตนายกชวนหลีกภัยนะครับ คือท่านเศรษฐาทวีสินเนี่ยท่านก็เป็นนักธุรกิจมาก่อน
ครับ
นะอย่างที่ทราบกัน แต่ตอนนี้เขามาเดินเส้นทางของการเป็น รัฐบาลเป็นนักการเมืองแต่มาด้วยหัวใจที่รักชาตินะ
ครับ
ด้วยความที่ต้องการช่วยเหลือประชาชนนะครับแล้วก็ต้องการจะเห็นพี่น้องประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับโดยเข้าใจว่าตนเองเนี่ยเอาล่ะถึงจะไม่ได้มีความรู้ทางด้านการเมืองแต่ก็พอมีภูมิความรู้ในระดับหนึ่ง ทีนี้ภาคใต้เป็นพื้นที่ที่เรียกว่าอาจจะเป็นเรื่องของ การ สูญเสียบ้างเรื่องของเหตุการณ์ต่างๆบ้างอย่างเงี้ยทางท่านนายกบอกว่า
ครับ ครับ
ไม่อยากให้เกิดการสูญเสียแม้เพียงหนึ่งชีวิตก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ถึงแม้ว่าทาง ฝั่งรัฐบาลหรือพรรคร่วมเนี่ยจะมีวิธีการวิธีคิดแล้วก็การแก้ปัญหาต่างกันนะครับแล้วก็พรรคร่วมเนี่ย11พรรคเนี่ยนะครับ ทั้งหมดนี้เขาให้ความสำคัญกับความสงบสุขในพื้นที่ภาคใต้ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าปัญหาปากท้องเศรษฐกิจนี่นะครับแล้วก็ไม่ต้องการที่จะเห็นความไม่เท่าเทียมในทุกพื้นที่รวมถึงการเลือกปฏิบัติเนี่ยต้องไม่เกิดขึ้นนะครับ รัฐบาลควรเป็นรัฐบาลที่มาจากประชาชนทั้งประเทศไม่ว่ารัฐบาลนี้จะมีสสในภาคใต้หรือไม่มีก็ตามทีนะครับอันนี้เป็นความตั้งใจสูงสุดของนายก ที่จะต้องให้ความเป็นธรรมเสมอภาคเท่าเทียมกับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนนะครับ ก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ที่ท่านยังไม่ได้รับการโปรดเกล้าท่านก็ลงพื้นที่แล้วนะไปลงพื้นที่ที่ภูเก็ตเลยไปพูดคุยกับทั้งทางฝั่งภาคเอกชนนะครับไปดูเรื่องของการท่องเที่ยวไปคุยกับผู้ประกอบการว่าเอ๊ะมันจะมีมาตรการมีวิธีการอะไรบ้างที่ทางฝั่งภาครัฐเนี่ยจะลงไปสนับสนุนให้กับทางผู้ประกอบการได้เพราะว่าก็ถือเป็นจังหวัดหลักที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากนะสำหรับภูเก็ต
ครับ ครับ ใช่แล้วครับ
ครับ ก็ท่านบอกว่ายืนยันนะครับว่าให้ความสำคัญไม่ใช่แค่ภูเก็ตแต่เป็นภาคใต้ด้วยนะครับการกระทำนั้นพิสูจน์ได้ดีกว่าคำพูดรัฐบาลนี้จะบริหารราชการแผ่นดินนะครับอย่างดีที่สุด อีก2อาทิตย์เนี่ยสั่งไปแล้วจะเดินทางไปติดตามว่าที่สั่งไปแล้วเนี่ยทำอะไรคืบหน้าไปบ้างนะครับ
อืม
อย่างเช่นโครงสร้างพื้นฐานสนามบินนานาชาติภูเก็ตอันนี้ทีมงานมีการเสนอว่าให้ เปลี่ยนชื่อ เพราะว่าจะให้ได้เข้าถึงมากขึ้นเปลี่ยนชื่อจากสนามบินนานาชาติภูเก็ต
อืม ครับ
ไปใช้คำว่าสนามบินอันดามันอินเตอร์เนชั่นแนล ก็เพราะว่าอยากจะให้ครอบคลุมไปถึงพังงากระบี่แล้วก็ระนองด้วย
อืมครับ
นะถ้าเกิดว่าไปใช้สนามบินนานาชาติภูเก็ตคนก็อาจจะคิดว่าอ๋อเฉพาะที่ภูเก็ตอย่างเดียว เปลี่ยนเลยเป็นสนามบินอันดามันอินเตอร์เนชั่นแนล
อืม
ครอบคลุมฝั่งอันดามันไง
ครับ
ก็เป็นไอเดียที่ดีนะครับ ซึ่ง ทั้ง 4 จังหวัดที่ได้กล่าวมาก็ไม่มีจำนวนสสเหมือนกัน
ครับ
นะครับแต่ท่านก็ตั้งใจทำงานและขอยืนยันการทำงานว่าทุกวันนี้ต้องการเป็นนายกรัฐมนตรีของคนไทยทุกคนครับ
ครับก็สังเกตเห็นนะครับว่าตั้งแต่ท่านเนี่ยมารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็ท่านก็เดินสายเลยนะไปใต้บ้างไปอีสานและเห็นว่าเร็วๆนี้ก็จะไปทางภาคเหนือ
ใช่ ใช่
ใช่ไหมครับ
ครับก็ทางฝั่งภาคตะวันออกภาคกลางก็ใกล้ๆหน่อย
อืม ครับ
คงเดินทางมาไม่ยากนะครับก็รอติดตามกันไป
ใช่แล้วครับ
ครับ
เดี๋ยวไปดูเรื่องสุดท้ายนะครับข่าวนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้เนาะเรื่องของโควิด
ครับ
ตอนนี้นะครับก็ยังไม่หายไปไหนนะครับโควิดทาง WHO นะครับก็เป็นห่วงเรื่องของผู้ป่วยโควิด-19 เพิ่มมากขึ้นนะครับในประเทศซีกโลกเหนือซึ่งในช่วงฤดูหนาวนะครับโควิดเนี่ยก็จะอยู่ได้นานนะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับทางทวีปเอเชียนี้นะครับก็มีจำนวนของผู้เสียชีวิตที่ติดจากโควิดนะครับเพิ่มมากขึ้นครับซึ่งก็เน้นย้ำนะครับว่าการฉีดวัคซีนและการเฝ้าระวังต่างๆครับก็ยังคงจำเป็นอยู่ครับโดยทางด้านขององค์การอนามัยโลกนะครับหรือว่า WHO เนี่ยก็ยังเป็นห่วงแล้วก็กังวลต่อแนวโน้มของการเพิ่มขึ้นของผู้ป่วยโควิด-19 โดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาวนะครับที่กำลังจะมาถึง โดยเฉพาะในประเทศของซีกโลกเหนือนะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยก็มีจำนวนของผู้เสียชีวิตเพิ่มมากขึ้นในบางพื้นที่ของทวีปเอเชียแล้วนะครับโดยเฉพาะเอเชียตะวันออกกลางนั่นเองครับรวมไปถึงนะครับจำนวนของผู้ป่วยอาการรุนแรงที่เพิ่มขึ้นในทวีปยุโรปด้วยครับแสดงให้เห็นนะครับว่าโควิด-19 เนี่ยยังคงอยู่แล้วก็ยังจำเป็นที่จะต้องมีเครื่องมือต่างๆที่จะต้องมาสู้กับ เจ้าโรคโควิดนี้ครับไม่ว่าจะเป็นการฉีดวัคซีนหรือว่าการเฝ้าระวังต่างๆครับทั้งนี้นะครับทาง WHO เนี่ยก็ระบุว่าจากสมาชิกทั้งหมดเลยนะครับของ WHO เนี่ยจำนวน 194 ประเทศ ปัจจุบันครับก็มีเพียงแค่ 43 ประเทศเท่านั้นครับที่ยังมีการรายงานของยอดจำนวนผู้เสียชีวิตจากโควิด-19 ต่อ WHO ครับแล้วก็มีเพียงแค่ 20 ประเทศครับที่รายงานจำนวนของผู้ที่เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล
อืม ก็เพราะฉะนั้นก็ถือว่าการสวมใส่หน้ากากอนามัยก็ยังสำคัญอยู่นะแต่เท่าที่ผมสังเกตนะเอาจริงๆนะที่ไปหลายๆที่นักท่องเที่ยวต่างชาติเขาไม่ค่อยสวมแมสกันเลย
แมส ครับ ครับ อืม
น้อยมากนะครับแล้วในมุมมองของเขาเนี่ยเขาก็อาจจะมองว่าคนที่สวมแมสเนี่ยคือคนป่วย นะคือจริงๆอะยังสำคัญอยู่นะครับคุณผู้ชมสำคัญมากๆรวมไปถึงเรื่องของการ
ครับ
ติดเจลแอลกอฮอล์ไว้นะครับแล้วก็เรื่องของการล้างมือการเว้นระยะห่างยังสำคัญ
ครับ
เมื่อกี้นี้ผมนั่งไล่เรียงโรคที่มาในช่วงฤดูฝน โอ้โหไม่น้อยนะ
ครับ
ฤดูฝนที่ผ่านมาเนี่ยก็มีตั้งแต่ไข้เลือดออก
อืม
นะมีไข้หวัดใหญ่
ครับ
มีชิคุนกุนย่า
ครับ
มีฝีดาษลิงก็ยังน่ากลัวอยู่นี่มาฤดูหนาวซึ่งแน่นอนว่าโควิดชอบนะเพราะว่าอุณหภูมิต่ำๆเนี่ยนะครับเขาก็สามารถจะอยู่ในอากาศได้นานแล้วเราก็ไม่รู้ว่า
ครับ
ต่อไปจะพัฒนาสายพันธุ์อะไรไปอีกหรือเปล่า
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ยังคงต้องระวังนะครับสวมแมสเว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆนะครับ
ครับ อย่างช่วงนี้เนาะเราเห็นว่าอย่างเช่นเวลาเราไปตลาดเนี่ย
อืม
รวมทั้งคนไทยก็ตามเนาะอย่างเมื่อกี้พี่เก่งสังเกตว่าชาวต่างชาติเขาอาจจะไม่ค่อยสวมแมสอาจจะ
ใช่อันนี้ที่ผมไปนี่คือที่สนามบินไง
อืม
ชาวต่างชาติไม่ค่อยสวมแต่น้องมิ้นไปที่ตลาดใช่ไหมเป็นไงบ้าง
ครับ ใช่ตลาดบ้านเราเนี่ยแหละตลาดคนไทยเนี่ยแหละเดินกัน
อ่า ยังสวมกันอยู่ไหม
น้อยมาก
น้อยลงอ่า
น้อยมากพี่เก่งส่วนใหญ่ไม่ค่อยสวมเราก็แบบรู้สึกกังวลเหมือนกันนะแต่เราอะสวม
อืม อืม
เราก็กังวลเหมือนกันว่าเอ๊ะทุกคนเหมือนกาดตกลงไปกันเยอะนะ
อ่าใช่ก็ทางกรมควบคุมโรคก็ระวังกันอยู่เหมือนกัน
อ่าครับ ใช่แล้วครับแล้ว
นะครับ แสดงว่าเรื่องของวัคซีนมีผลมากบางคนรับวัคซีนมาแล้วก็อาจจะ เอ๊ะตัวเองมีภูมิคุ้มกันแล้วไม่ต้องสวมก็ได้จริงๆควรสวมเพราะว่าการสวมนั้นไม่ได้
ครับ อืม
ป้องกันแค่โควิด
ครับ
นะยังสามารถป้องกันอย่างน้อยก็เรื่องฝุ่นละออง
ครับ
เรื่องของ
ไข้หวัดใหญ่ด้วย
ที่จะมา
อืม
ไอจามนะตามละอองฝอยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่แล้วครับ
มันป้องกันได้หลายโรคนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
สวมไว้ดีกว่านะครับก็วันนี้ก็คือเรื่องราวดีๆที่เราสองคนนำมาฝากในรายการนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการแล้วพบกันใหม่วันนี้เราสองคนพร้อมด้วยทีมงาน
อืม
NBT Central ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ